สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องดาวฟังดวง คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนสุดท้ายของปีนี้ เป็นเดือนที่คนจะได้ทบทวนเป้าหมาย สำรวจค่า และมีโอกาสปรับทิศทางชีวิตให้ชัดขึ้น ในคลิปนี้เราจะพูดถึง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และมีส่วนพิเศษครบทั้ง กราฟชีวิตประจำเดือน ธาตุประจำวันเกิด พลังจักรวาลประจำช่วง Lucky Day Lucky Time และพลังปกป้อง ขอให้ตั้งใจฟังจนจบนะคะ เพราะมีคำแนะนำสำคัญสำหรับการเริ่มต้นที่ดีกว่าในปีหน้า ภาพรวมพลังงานประจำเดือน ภาพรวมของคนเกิดวันพฤหัสบดีเดือนนี้คือ การปรับสมดุลเพื่อความยั่งยืน พลังงานเดือนธันวาคมจะเอื้อต่อการทบทวนแผนระยะยาว และการวางระบบใหม่ให้มั่นคง คุณอาจรู้สึกว่าต้องลงมือทำงานเอกสาร จัดการเรื่องการเงิน หรือพูดคุยเรื่องอนาคตกับคนสำคัญ เดือนนี้ไม่ใช่เดือนแห่งความหวือหวา แต่เป็นเดือนแห่งการเตรียมความพร้อมเพื่อให้ปีหน้าราบรื่น การงาน สภาพรวมด้านงานเป็นไปในแนวทางบวก แต่ต้องมีความรอบคอบ คนทำงานประจำ โอกาสได้รับผิดชอบงานที่ต้องวางแผนระยะยาว งานบริหาร หรือเป็นตัวกลางประสานงาน ระวังเรื่องเอกสารและสัญญา ให้ตรวจเช็คให้ละเอียดก่อนเซ็นชื่อ เจ้าของธุรกิจหรือค้าขาย เหมาะกับการปรับโครงสร้างธุรกิจ ปรับระบบบัญชี หรือทำแคมเปญช่วงสิ้นปีเพื่อเคลียร์สต็อก กลยุทธ์แบบยั่งยืนจะได้ผลดีกว่าการเน้นขายระยะสั้น ฟรีแลนซ์หรืองานเสริม มีโอกาสได้งานที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน งานสัญญาระยะสั้นกับบริษัทเริ่มเข้ามา แนะนำตั้งสัญญาและวางกรอบการจ่ายเงินให้ชัด คำแนะนำงาน เดือนนี้คิดก่อนพูด ทำก่อนลงมือ จะช่วยให้ภาพรวมงานของคุณชัดเจน และลดปัญหาในระยะยาว การเงิน การเงินภาพรวมค่อนข้างมั่นคง แต่ต้องจัดการอย่างมีระบบ รายรับหลักคงที่ รายรับเสริมมีโอกาสเพิ่มในช่วงกลางเดือน มีค่าใช้จ่ายในการลงทุน หรือจ่ายเพื่อปรับปรุงระบบงาน หรืออุปกรณ์ ถ้ามีแผนลงทุนขนาดกลาง ให้เตรียมแผนสำรองและกระจายความเสี่ยง มีเกณฑ์ได้เงินคืนจากหนี้เล็กๆ หรือได้รับค่าตอบแทนที่ค้างชำระ คำแนะนำการเงิน ทำงบเล็กประจำสัปดาห์ และอย่าใช้จ่ายแบบอารมณ์ในช่วงเทศกาล ความรัก ความสัมพันธ์ในเดือนนี้เน้น ความจริงจัง และการสื่อสารเชิงปฏิบัติ คนโสด มีโอกาสได้พบคนที่จริงจัง เข้ากับวิถีชีวิตคล้ายๆกัน อาจเป็นคนในที่ทำงาน หรือคนที่มีความสนใจคล้ายๆกัน คนคุย จะมีการคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน ถ้าทั้งสองฝ่ายต่างมีเป้าหมายเดียวกัน ความสัมพันธ์จะขยับชัดขึ้น คนมีคู่ เหมาะกับการวางแผนระยะยาวร่วมกัน เช่น วางแผนการเงิน เดินทาง หรือจัดการเรื่องบ้าน แต่ต้องระวังการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาเกินไป จนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกถูกตัดสิน คำแนะนำ ใช้การกระทำที่เป็นรูปธรรมมากกว่าคำพูด และเลือกเวลาพูดคุยเรื่องสำคัญให้เหมาะสม สุขภาพและพลังงานภายใน สุขภาพปีนี้ต้องให้ความสำคัญกับระบบย่อย และความเครียดสะสม ระวังปัญหาเกี่ยวกับท้อง ระบบย่อย และอาการเกร็งคอ ไหล่ จากการทำงานหน้าจอ ให้ความสำคัญกับการพักสายตา หมั่นยืดเหยียด บริหารการหายใจ จัดเวลานอนให้เพียงพอ และหาเวลาพักแบบคุณภาพ เช่น เดินเบาๆกลางแจ้ง หรือทำสมาธิสั้นๆทุกวัน เคล็ดลับเล็กๆ การดื่มน้ำอุ่นก่อนนอน และการยืดเส้นช่วงเช้า จะช่วยให้ระบบร่างกายไหลลื่นขึ้น ส่วนพิเศษ กราฟชีวิตประจำเดือน กราฟชีวิตของคนเกิดวันพฤหัสบดีในเดือนนี้ เป็นทรงเติบโตแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป มีแรงต้านช่วงต้นเดือน แต่จะไต่ขึ้นจนถึงปลายเดือน ต้นเดือน หนึ่งถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลังงานค่อนข้างคงที่ อาจมีอุปสรรคเรื่องเอกสารหรือความเข้าใจ กลางเดือน สิบถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเห็นผลจากการลงมือทำ มีข่าวดีเรื่องงานหรือเงินเล็กๆ ปลายเดือน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสดีสำหรับการปิดงาน วางแผนปีหน้า และความรู้สึกมั่นคง ช่วงพีค ยี่สิบถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหมาะกับการผลักดันงานสำคัญและสรุปผล ธาตุประจำวันเกิด ธาตุไม้ครึ่งธาตุดิน พฤหัสบดี สำหรับคนวันพฤหัสบดี ธาตุที่โดดเด่นคือความมั่นคงและการเติบโตแบบมีระบบ คล้ายต้นไม้ที่ต้องการการดูแลเป็นระยะ พลังธาตุช่วยให้คุณมีไหวพริบด้านการบริหารและการวางแผน เสริมพลังด้วยสีเขียว น้ำตาลและโทน earth tone การอยู่ในพื้นที่ที่มีต้นไม้ หรือการมองเห็นพื้นที่สีเขียว จะช่วย refresh พลังงาน พลังจักรวาลประจำช่วง พลังจักรวาลที่เด่นคือ Jupiter Guidance พลังแห่งการขยายและสติปัญญา ความหมาย จักรวาลสนับสนุนความคิดระยะยาว การเรียนรู้ และการขยายบทบาท เหมาะกับการเริ่มคอร์สเรียนสั้นๆ หรือการวางแผนลงทุนในความรู้ พลังนี้ช่วยให้คุณมองภาพใหญ่ชัดขึ้น แต่ต้องลงรายละเอียดด้วยความรอบคอบ คำแนะนำจากจักรวาล จงใช้สติปัญญาในการขยาย ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ Lucky Day วันโชคดี วันโชคเด่นของเดือนนี้คือ วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเสาร์ ดีสำหรับการเริ่มต้นธุรกรรมใหญ่ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอาทิตย์ เหมาะกับการนัดสำคัญหรือการพูดคุยเรื่องสัญญา วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพฤหัสบดี เป็นวันของคุณ เหมาะกับการลงมือทำเรื่องสำคัญ Lucky Time เวลาโชคดี ช่วงเวลาโชคดีคือ ศูนย์เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นเวลาที่เหมาะกับการเจรจา ตกลงงานหรือตัดสินใจเชิงธุรกิจ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา เป็นเวลาที่เหมาะกับการพูดคุยเรื่องความสัมพันธ์หรือวางแผนอนาคต พลังปกป้อง พลังปกป้องของคนวันพฤหัสบดีเดือนนี้คือ เกราะแห่งปัญญา ใช้เหตุผลและการจัดระบบเป็นเกราะคุ้มครอง วิธีเสริมพลังปกป้อง ตั้งโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบ ระบุที่เก็บเอกสารอย่างชัดเจน ใช้หินเสริมพลังประเภทมาลาไคต์หรือคริสตัลสีเขียวเล็กๆติดไว้ใกล้โต๊ะ พกสมุดบันทึกจดสิ่งที่ต้องทำทุกเช้า ช่วยลดความสับสนและปกป้องจากการตัดสินใจผิดพลาด ตั้งเจตนาสามคำก่อนนอนเช่น ระเบียบ รู้ มั่นคง สรุป สรุปโดยรวมเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของคนเกิดวันพฤหัสบดี คือเดือนการจัดระบบ ปรับสมดุลและเตรียมความพร้อมเพื่อขยายในปีหน้า งานและการเงินมีแนวโน้มเป็นไปในทางที่มั่นคง หากคุณวางแผนและจัดการระบบให้เรียบร้อย ช่วงปลายเดือนจะได้รับผลดีชัดเจนค่ะ ขอให้แนะนำว่าให้เวลากับการพักบ้าง เพื่อให้พลังใจพร้อมรับสิ่งใหม่ในปีหน้า
ถ้าชอบการพยากรณ์แบบลึกซึ้ง นุ่ม และฟังง่าย ฝากกดติดตามช่องส่องดาวฟังดวงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป